สวัสดีครับผมนายกวินพัฒน์ โสระเนตรสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกาบเชิงเขต1
ค่ะดิฉันนางสาวพิชภาปัญญาดีนะคะผู้ดูแลเด็กตามทักษะเทศบาลตำบลกาบเชิงค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่งาน มหกรรมศาสตร์สนุก เทศบาลตำบลกาบเชิง
สงกรานต์ค่ะ
เนาะ สงกรานต์วันนี้เรามีการจัด
ค่ะ
งานนะฮะหลายหลายอย่างเลยทีเดียวเนาะคุณดู
ใช่ค่ะเริ่มตั้งแต่เมื่อเช้านะคะตั้งแต่เมื่อเช้าเรามีพิธีการนะคะรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะแล้วก็มีพิธีการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้สูงอายุของเราหรือว่านักเรียนผู้สูงอายุของเราที่ได้จบปีการศึกษาในรุ่นแรกนะคะสำหรับปีการศึกษา 2565 นะคะได้มอบไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น
อ่า อ๋อ รุ่นแรกของเรา อ๋อ โอ้โห
96 คนค่ะ
96 คนอ๋ออันนั้นคืองานของเมื่อเช้า
ใช่ค่ะ
อ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอันนั้นคืองานผู้สูงอายุด้วยแล้วก็สงกรานต์ด้วยนะฮะแล้วตอนนี้ตอนบ่ายเราก็จะมีกิจกรรมของการละเล่นสงกรานต์
เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ ค่ะ นะคะจะมีการส่งน้ำพระพุทธรูปนะคะแล้วก็มีการส่งน้ำพระประจำวันเกิด
อ่ะฮะ อ่า อ่า
นะคะและอีกอย่างก็คือให้พ่อแม่พี่น้องนะคะจากชุมชนของเราในเขตเทศบาลตำบลกาบเชิงทั้ง 20 หมู่นะคะ
อ่าครับ
ได้ร่วมกันก่อเจดีย์ทรายนะคะซึ่งเป็นนะคะเป็นประเพณีนะคะที่เรามีกันตั้งแต่
อ่า
ยาวนานตั้งแต่
อ๋อตั้งแต่สมัยยุคโบราณมาเถอะ
บรรพบุรุษใช่ค่ะ
เนาะ อืมแล้วมีการประกวดด้วยไหม
ซึ่งณตอนนี้ใช่ค่ะณตอนนี้นะคะเมื่อกี้แอบเห็นนะคะ
แอบเห็นว่าอะไรเอ่ย
แอบเห็นว่า ทางชาวบ้านหรือว่าทางผู้นำชุมชนแล้วก็ทางพนักงานหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมกันก่อเจดีย์ทรายกำลังตกแต่งเจดีย์ทรายของเราอย่างสวยงามนะคะ
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ
แล้วอีกอย่างมีการประกวดรางวัลด้วยนะคะ
อ๋ อ
มีทั้งรางวัลชนะเลิศนะคะรองชนะเลิศอันดับ 1อันดับ
แล้วก็ อ่า
2นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะให้ทางนะคะผู้ร่วมงานที่ก่อเจดีย์ทรายนะคะได้
ได้ ได้ เขาเรียกอะไร
ตกแต่
ตกแต่งเนาะโอเค
งเจดีย์ทรายของเราให้สวยงามแล้วเราจะได้เชิญคณะกรรมการนะคะซึ่งมีท่านสท.กวินภัสโสนเนตรนะคะ
อ่าฮะ <laughs> กรรมการเองด้วย
เป็นกรรมการหนึ่งในนั้นได้ไปร่วมตัดสินนะคะ
อ่า
ครับในปีนี้นะครับเทศบาลตำบลกาบเชิงนะครับ ก็จัดให้มี พื้นที่สำหรับพี่น้องชาวตำบลกาบเชิงและพื้นที่ข้างเคียงนะครับ มาร่วมสรงน้ำพระในวันสงกรานต์นะครับแล้วก็จะมี สรงน้ำพระนะครับ แล้วก็จะ สรงน้ำพระประจำวันนะครับ ประจำวันเกิดนะครับ ตามนี้นะครับก็คงจะมี หลายกิจกรรมนะครับ ประกอบกันไปนะครับ ก็เชิญพวกเรานะครับ ที่มานะครับได้ดูไปพร้อม ๆ กันนะครับ เชิญครับ ครับ ก็มีนะครับก่อเจดีย์ทรายนะครับจาก ประชาชนในพื้นที่นะครับข้างเคียงนะครับแล้วก็จะมี จากพนักงานเทศบาลนะครับ กองคลังนะครับ กองช่างนะครับ อันนั้นกองอะไรนะ กองยุทธศาสตร์นะครับ แล้วก็มีจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่หลายๆจุดนะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้
โอเคครับ ครับ
ครับ
ท่านนายกมี วันนี้ที่จัดงานจุดประสงค์คืออะไรฮะ
ก็อยากให้พี่น้องในพื้นที่นะครับ ตำบลกาบเชิงนะครับซึ่งไม่เคยมีกิจกรรมแบบนี้มานานนะครับซึ่งประกอบกับ สนามกีฬานะครับก็เป็น
อ่า
สวนสุขภาพเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเทศบาลตำบลกาบเชิงก็อยากโปรโมทเป็นปีแรกนะครับซึ่งจะ
ครับ อ๋อ
มาจัดทำในปีแรกเพราะว่าเราค่อนข้างจะห่างหาย
ครับผม
เรื่องกิจกรรมไปค่อนข้างนานมาก
อ๋อ อันนั้นตอนนี้คือชาวบ้านหรือประชาชนของตำบลกาบเชิงเทศบาลกาบเชิงเนี่ยยังไม่รู้งานนี้อยากให้นายกเนี่ยประชาสัมพันธ์หน่อยว่าวันนี้เรามีงานเรามีอะไรบ้าง
ก็วันนี้นะครับก็จะมีอย่างที่บอกนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็มีเรื่องของการ สรงน้ำพระนะครับแล้วก็ประกวด เจดีย์ไซน์นะครับแล้วก็มีอุโมงค์น้ำนะครับเดี๋ยวเดินไปก็จะได้เห็นอุโมงค์น้ำนะครับให้พี่น้องได้
ก็จะดีไซน์ อ๋อมีอุโมงค์น้ำ โอเคครับ
ชุ่มฉ่ำนะครับในวันช่วงวันที่
โอเค
13 เมษายนครับซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทยเรานะครับ
อ๋อ อันนี้กิจกรรมเริ่มหรือยังครับท่านนายก
กิจกรรมเริ่มแล้วครับเริ่มตอน 15 นาฬิกานะครับ
15 นาฬิกาเป็นต้นไป
ก็จะมีพิธี เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณ 19 นาฬิกานะครับก็จะมีปาร์ตี้โฟมนะครับ
19 อ๋อมีปาร์ตี้โฟมด้วย
ใช่ใช่
อ๋อแล้ว19 นาฬิกานี้มันมีแค่ปาร์ตี้โฟมอย่างเดียวเหรอฮะหรือว่ายังไง
ก็จะมีดนตรีนะครับดนตรีนะครับตรงนี้อุโมงค์น้ำนะครับเปียกนะครับเปียกนะครับตรงนี้อุโมงค์น้ำ
อ๋อนี่เป็นอุโมงค์ ทุกคนเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
เล่นได้เลยครับอันนี้คืออุโมงค์น้ำ
อ๋ออันนี้คืออุโมงค์น้ำ
ครับสองข้างเลยนะครับเป็นอุโมงค์
เป็นสองข้าง
นะครับก็สเปรย์น้ำด้านบนเนี่ยเปียกทุกคนเลยเห็นไหมนี่
นะฮะ ครับ นะ
ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ
เนี่ยชุ่มฉ่ำเลย
เย็นเลยสบายเลยเนาะ
เย็นสบายเลย
สบายมากเลยฮะตอนนี้ โอเค ก็ แล้วเนี่ยมันคืออะไรฮะท่านนายกตัวเนี้ย
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการชมคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็จะมีปาร์ตี้โฟมนะครับในช่วงประมาณ6
ปาร์ตี้โฟม
โมงนะครับก็จะมีการเด็กๆมายิงโฟมตอนนี้ก็มีการยิงบ้างแล้วให้เด็กๆได้เล่นก่อน
อ๋อ อ๋อให้เด็กเล็กเล่นก่อนเนาะคนที่มาเล่นก่อน
ใช่เชิญไปดูข้างในได้เลย
อ๋อโอเคครับไปดูข้างในกันดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะ เชิญทุกคนเลยนะครับผม ไปดูบรรยากาศกัน ตอนนี้เราเข้าสู่สนามนะฮะตรงนี้จะเป็น
อันนี้คืออุโมงค์น้ำเหมือนกันนะครับอุโมงค์น้ำเข้ามา
อ๋ออุโมงค์น้ำเหมือนกัน
นะครับ
ตอนนี้ก็จะมีน้ำนะฮะ
ครับ
น้ำแล้วก็อ๋อจะมีคนฉีดโฟมพร้อม
ใช่
โฟมนี่เราทำยังไงเราไปเอาจากไหนมายังไงฮะนายก
ก็ได้มอบหมายให้ทางหัวหน้าสำนักปลัดนะครับได้ไปประสานนะครับ
อ๋อ
จัด
ครับผม
จ้างเอกชนนะครับมา
อืม
ดำเนินการ
ครับผมแล้วตรงนี้มันจะมีน้ำอีกไหมฮะหรือว่าแค่นี้หรือว่าเล่นกันอย่างนี้
มีครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีการยิงโฟมขึ้นมานะครับ
อ๋อจะมีการยิงโฟมขึ้นมาอีก
ก็จะมีการดึงสายยิงโฟมเข้ามาเต็มสนามหมดเลย
อ๋ออันนี้ก็เลย warm ไปก่อนใช่ไหมฮะก็คือทดลอง ก็ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงชาวบ้านเทศบาลตำบลกาบเชิงด้วยนะครับว่า ตอนนี้เราจัดกิจกรรมอยู่ที่สนามกีฬาหน้าโรงพยาบาลนะฮะผมด้วยทีมงานของเทศบาลตำบลกาบเชิงนำโดยท่านนายกและผู้บริหารนะฮะได้มีการจัดกิจกรรมในวันนี้ ก็ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชนทุกคนนะฮะที่กำลังหาที่เล่นน้ำที่เล่นโฟม เนาะปาร์ตี้โฟมแล้วก็จะมีดนตรีให้ด้วยท่านนายกครับวันนี้ดนตรีจากไหนมาฮะ
พอดีจ้างมาจากวงเล็กๆของตะวันแดงศาสตร์แสงเดือนสุรินทร์นะครับก็
อ๋อวงดนตรีของตะวันแดงใช่ไหมครับ
ชุดเล็กๆมานะครับ ใช่
แล้วจะมีการละเล่นอะไรอีกไหมฮะ
ก็จะมีการแสดงของกลุ่มอสมนะครับกลุ่มอสมในพื้นที่
อสม ครับ
นะครับ ในเรื่องของ การแสดงนะครับประมาณ 2-3 รายการ
อ๋อ2-3 รายการก็คือให้ประชาชนได้ร่วมสนุกด้วย
ครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับมาแสดงด้วยนะครับ
อ๋อมาแสดงร่วมด้วย
มาประมาณ2ชุด
อ๋อถือว่าโอเคเลยนะฮะ งั้นก็แสดงว่าน่าจะสนุกน่าดูเลยงั้นเดี๋ยวเราขอไปดูบรรยากาศตรงโฟมก่อนไหม
ครับ
อ่ะไปดูตรงนั้นกัน ยังไงก็ฝาก ประชาชนทุกคนนะครับว่าให้มาร่วมมาเล่นกันณที่นี่คือ ที่นี่เรากำลังเริ่มงานแล้วก็อยากให้ทุกคน ได้มา ร่วมสนุกกันเล่นน้ำกันเนี่ยมีปาร์ตี้โฟมเห็นไหมฮะมีวงดนตรีพร้อมนะฮะ วงดนตรีพร้อม
นะครับ
นี่ฮะ นี่คือโฟมปาร์ตี้โฟม
นี่ตรงนี้คือปาร์ตี้โฟมนะครับเป็นตอนนี้เป็นเล็กๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะพอถึงเวลานะครับในการ
ของเรา
เปิดงานก็จะมีการยิงโฟมเข้าไปอย่างเต็มสนามนี่เลย
อยาก อ๋อเต็มสนามนี่เลยใช่ไหมครับ
ครับครับผม
อ๋อ
ก็ประมาณครึ่งเอวนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือเหมือนว่าตีโฟมตีฟองให้เป็น
ตีฟองขึ้นมาให้เต็มประมาณครึ่งเอว
อ๋อครับ
ประมาณนี้นะครับ
เป็นอย่างนั้นเอง
กับปีนี้นะครับปีนี้ก็จัดเป็นปีแรก
ปีแรก
ครับ
ยังไงก็ฝาก ถึงทุกคนด้วยนะครับอันนี้เป็นปีแรกยังไงก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆด้วยนะครับผมอันนี้ก็ท่านนายกได้ประชาสัมพันธ์มาแล้วก็ยังไงก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะ ได้มาร่วมสนุกกันมาเล่นกันณที่สนามกีฬาเทศบาลกาบเชิงอยู่ตรงข้ามของโรงพยาบาลกาบเชิงนะฮะคือสนามใหม่ของเราที่เราสร้างกำลังสร้างอยู่นั่นเองยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมท่านนายกมีอะไรจะฝากท่านถึงชาวบ้านอีกอะไรไหมครับ
ก็คงจะมีเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ ปีนี้อาจจะ ฉุกละหุกไปนิดหนึ่งต้องขออภัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ เพราะว่า คิดนะครับ แล้วก็ช่วงจังหวะที่ คิดเร็วนะครับ แล้วก็การประชาสัมพันธ์อาจจะมีน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ก็คงจะประกอบกับพื้นที่เราเองเนี่ยมันไม่ค่อยพร้อมครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มสร้างนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ก็ปีนี้นะครับเป็นการจัดแล้วก็ประเมินสถานการณ์ปีหน้าเราจะจัดให้ยิ่งใหญ่นะครับฝากประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับว่าปีหน้าที่นี่นะครับเป็นพื้นที่ให้ประชาชน
เอา
ในพื้นที่ตำบลกาบเชิง และพื้นที่ข้างเคียงมาร่วมกันครับสนุกสนานด้วยกันนะครับ ปีหน้า ถ้าเป็นไปได้จะจัด3 วันเลยนะครับก็คิดไว้อย่างนั้นนะครับ
อ๋อ อันนี้คือเป็นการจุดเริ่มต้นก่อนก็คือ เป็นการเริ่มต้นปีแรกของเรายังไงก็เนาะ ฝากนายกและถ้าปีนี้ดีปีหน้าว่ากันใหม่นะฮะ
มาแล้วนะคะ อย่างสนุกสนานเดี๋ยว ประมาณ1 ทุ่มนะคะ
อันนี้ไงชาวบ้านก็มาอยู่กันเยอะแล้ว
มาแล้วนะคะอุ้ยทางนี้เยอะแยะเลยสวัสดีค่ะ
อุ้ย ไปสัมภาษณ์ไหม
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
ไปสัมภาษณ์ดีกว่ามา
เหมือนเขาแอบแอบดูเรายังไงก็ไม่รู้นะคะ
เขาแอบดูเราอยู่ไหม
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
เราต้องไปสัมภาษณ์แล้ว ใช่ <laughs> โอ้โอ้โอ้ชาวบ้านจะปิดเราไว้
อ้าวอ้าว
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ทางนี้ ทำไมถึงยังไม่เข้าล่ะคะ
เขายังไม่มีเพลงถูกใจ
อ๋อ ยังไม่มีเพลงถูกใจค่ะ
อ๋อยังไม่มีเพลงถูกใจนั่นเอง
ท่านนายกคะเพลงยังไม่ถูกใจเลยเข้าไปไม่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราอยู่ที่ตอนนี้คือชาวบ้านกำลังจะมารอคิวในการเข้ากรงโอ้ยไม่ใช่
ค่ะมารอ
เข้าเล่นโฟม
เข้าไปเล่นปาร์ตี้โฟมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคน
ท่านสท นะคะแต่
สวัสดีครับ
มีแอบเห็นทางนี้ทำอะไรทำไมสวยงามกันจังเลยคะ
ไอ้ฝั่งนี้คืออะไรเอ่ย
ทำไมสวยงามกันหน้าตาคุ้นๆนะคะ
หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
มาเราเจอกันเมื่อเช้าเลย
เฮ้ยเราสัมภาษณ์ก่อนไหนวันนี้เขามาทำอะไรกัน
สัมภาษณ์ก่อน วันนี้มันทำอะไรอ๋อเดี๋ยวสัมภาษณ์
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
บอกสิ นักข่าวมาจากไหนคะ
อ๋อวันนี้ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มาสงกรานต์ค่ะ
อ๋อมาสงกรานต์เล่นน้ำหรือยังครับ
ค่ะ แล้วก็มาทำอะไรเขาเรียกอะไรกองทรายค่ะ
อ๋อก่อเจดีย์ทรายเรียบร้อยยังเสร็จยังฮะ
เออก่อนจะดีไซน์ เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะฮะ
วันนี้ขึ้นรำด้วยเหรอครับวันนี้
ขึ้นลำด้วยค่ะ
อ๋อวันนี้รำด้วยอ๋อนี่คือ
เยี่ยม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 
ค่ะ
นางรำของเรานะครับท่านผู้ชมนี่คือนางรำของเราก็ น่าจะพร้อมแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
นางรำพร้อมหรือยังคะ
แต่ว่ายังไม่พร้อมจะต้องไปเล่นน้ำก่อนไหม
ยังค่ะขอเพลงรอเพลงค่ะ
ยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
อ๋อรอเพลงก่อน
นางรำ
มีรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะ
อ๋ อคือการแสดงสองรอบแล้วเหรอฮะ
จะ รอบแรกคือตอนเช้าเสร็จแล้วค่ะตอนรอบบ่ายก็จะเริ่มจะ
อ๋อ อันนี้เราบ่ายอีกโอ้สุดยอดมากเลยอันนี้คือ เป็น ผู้สูงอายุที่เป็นนักเรียนของเรานะฮะนักเรียนผู้สูงอายุของเราของเทศบาลนะครับเป็นการมีการแสดงด้วยแล้วก็เก่งด้วยดิสองรอบแล้วของวันนี้ นะฮะนี่ทีม นางรำของเทศบาลนะฮะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญจงเจริญค่ะ
เอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคอย่างนี้เรามาพบปะเรียบร้อยแล้วยังไงก็ครูอุเราจะไปทางไหนสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศของการก่อเจดีย์ทรายนะฮะวันนี้ก็จะมีการประกวดด้วยตกแต่งเพื่อความสวยงามเรามาเล่าเท้าความก่อนนะครับว่าทำไมต้องก่อเจดีย์ทรายในอดีตการหรือทางพระพุทธศาสนานั่นเองก็คือการที่เราเข้าวัดเข้าวาแล้วทีนี้ได้ไปเหยียบย่ำได้นำดินจากวัดเนี่ยออกไปเนี่ยไปข้างนอกเหมือนการเป็นการผิดศีลข้อ 2ที่การเป็นลักขโมยโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะฮะเลยก็เลยมีการจัดประเพณีนำทรายเข้าวัด
ใช่ค่ะ
เพื่อ นำสิ่งที่เราไม่ได้เอาไปเอาจากวัดไปแล้วกลับมาคืนนั่นนะฮะเหมือนที่เราเดินนะฮะใช่ไหมฮะที่เราเดินไปวัดแล้วทีนี้ดินมันติดตามเท้านะฮะออกจากวัดไปนั้นก็เป็นการผิดศีลข้อ2ก็เลยต้องมีการประเพณีนี้ขึ้น
ใช่ค่ะ รองเท้านะคะติดตามเท้า
ก็เลยต้องหาอะไรได้
นำทรายที่เรานะคะถือว่าเป็นการลักทรัพย์นะคะ
นำทรายเข้าวัด
สมัยก่อนเขาเรียกว่าฐานลักทรัพย์นะคะ ทรัพย์ของในที่นี้ก็คือเป็นทรายนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ในอดีตการนะคะก็เลยได้จัดนะคะ ให้มีการขนทรายเข้าวัด สมัยก่อนนะคะ จะไม่มีขนเข้าหมู่บ้านขนเข้าศาลานะคะ จะเข้าวัดอย่างเดียว
อ่า
เพื่อเป็นการนำทรัพย์ที่เราขนออกไปนะคะ กลับมาคืนสู่วัดนะคะ
นั่นเองนะฮะผม ก็ตอนนี้ของเราอยู่ที่จุดของอะไรเอ่ย อ๋อกองยุทธศาสตร์
และงบประมาณค่ะ
อ๋ออันนี้คือกองยุทธศาสตร์และงบประมาณนะครับของเทศบาลตำบลกาบเชิง
แรงบันดาลใจของเรานะคะ คือจากที่เห็นนะคะ คือความสวยงามเนาะมีธูปมีเทียนคือการบูชานะคะ ดอกไม้คือความรัก ความรักในองค์กรของเรา ซึ่ง ของตัวแทนของเราก็คือกองยุทธศาสตร์ในนามของเทศบาลตำบลกาบเชิงนะคะ และทุกคนนี้คือทุกๆคน น้ำหนึ่งน้ำใจอันเดียวกันของเทศบาลนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายและกระเทย LGBT ด้วยกันเลย ดอกไม้อย่างนี้นะคะพวงมาลัยคะ ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยค่ะ ดอกเขียวก็คือคนอายุมากหน่อย ดอกสดก็คือคนอายุน้อยหน่อยค่ะ
อ๋อ
ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน นี่คือตัวแทนค่ะ
อ๋อนี่คือตัวแทน
แต่ละคนเลยค่ะ ไม่ใช่อาเซียนนะคะ
อ๋อ
คือทุกคนในกองเทศบาลและตำบลกาบเชิงทุก ๆ ท่านค่ะ
โอ้ ก็เสียงปรบมือหน่อยครับอันนี้คือเป็นตัวแทน นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นของกองช่างนะครับการ
กองช่างมีแต่สาวๆเลยนะคะวันนี้
ก่อ เจดีไซน์นะครับ โอเค รู้ อยากจะถาม concept ไม่ถามนายกแล้ว ถาม ผู้ก่อทรายว่า concept นี้ได้มายังไงมี concept อะไรบ้าง
อวบอันใหญ่ค่ะ
อวบอันใหญ่ยาวค่ะคอนเซปต์
อวบอันใหญ่สูงค่ะ
อวบอันใหญ่แล้วก็สูงใช่ไหมคะแต่แอบเห็นมด ไม่ทราบว่าใส่น้ำตาลไปด้วยหรือเปล่าคะ
ใช้ความตั้งใจค่ะ
ใส่ใจเรียกว่าใส่ใจใช่ไหมคะในการสรรสร้าง
ใช่ค่ะแล้วก็ ขึ้น
เจดีไซน์ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ก็เลยมดขึ้น อ๋อโอเคค่ะครูตอนนี้เราอยู่ที่กองที่สองแล้วงานเราไปที่สามเลยไป
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะซ้ายขวามือของเรานะคะอันนี้กองอะไรเอ่ยโอ้โหดอกไม้สวยงามเอากองคลังกองคล
งั้นก็เชิญกัองคลังครับขอเชิญกองคลังมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ง
มา
หัวหน้าทีมกองคลังนะคะไม่ ได้ข่าวว่าเมื่อวานนะคะแอบมานะคะแอบมาทำตั้งแต่เมื่อวาน
อ่า โอ้โห
นะคะอ๋อไม่ใช่หรอคะ
ครูโอทำไมกองคลังคนเยอะอย่างนี้อ่ะ
ล้อมรอบไปด้วยสาวๆเลยใช่ไหมคะ
โอ้มีแต่สาวสวยๆเลยแหละโอ้โหน่าอิจฉาเนาะกองคลังอ่ะมีแต่คนสาวคนสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะใครจะเป็นคนพูด concept โอเคครูโอ๊ตงั้นเราถามเลยว่า concept ของเขามีอะไรบ้างดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อยากจะถามคอนเซ็ปต์
ขออนุญาตสอบถามนะคะ ทางพี่ภูสุดหล่อของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ การสรรสร้างเจดีย์ไซน์นะคะ ไม่ทราบว่าได้คอนเซปต์จากอะไรคะ
เราก็ได้คอนเซปต์จาก เป็นการสืบสานวัฒนธรรมเนาะสมัยปู่ย่าตายายเราเนาะก็เคยเห็น การก่อสร้างแบบนี้ลักษณะนี้กันมาทุกปีนะครับ ก็ในส่วนของความสวยงามเราก็ ดูจากสื่อนะครับสื่อที่เราเห็นตามที่ต่างๆ แล้วก็มาประดิษฐ์ประดอยช่วยกันประดิษฐ์ประดอยนะตรงนี้เพื่อให้เกิดความสวยงาม แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมของชาวไทยเรานะครับ ครับผม
อ๋อถือว่าโอเคเลยเนาะ
ค่ะไม่ทราบว่าในวันนี้นะคะ ทางกองคลังของเรานะคะ มาสรรสร้างเจดีย์ไซน์กี่คนคะ
ก็ มาทั้งหมดนะครับ
มาทั้งหมดทั้งกองเลยใช่ไหมคะ
คือนับไม่ถ้วนนะครับ ก็
นับไม่ถ้วน
มีความสามัคคีกันนะครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่กองเจดีย์ไซน์ของ บ้านผาชื่นหมู่ที่10นั่นเองครับผม นำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านอ่ะ คอนเซ็ปต์
นางจันเพนโคนนนกอกผู้ใหญ่บ้านพาชื่นหมู่10เจดีไซน์วันนี้ได้คอนเซปต์ รณรงค์การเลือกตั้งนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้ง แล้วก็จะสมัครสส และก็เลือกพรรคการเมืองเข้าไป บริหารประเทศก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนในชาวตำบลกาบเชิงเข้าไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะคะ เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบค่ะ
วันนี้ท่านผู้ใหญ่มากี่คนครับ
มาหลายคนอยู่ค่ะ อยู่โซนฝั่งนู้นก็มีทางนี้ก็มีชาวบ้านที่มาช่วยกันนะคะ
โอ้โห
เมื่อวานนี้ก็มาก่อไว้ เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งมาตกแต่งค่ะ
อ๋อครับอุปกรณ์พร้อมเลยดูสิครับครูอุ
ค่ะเรียกว่านะคะ เจดีไซน์ในปีนี้ประยุกต์เข้ากับช่วงเทศกาลการเลือกตั้งใช่ไหมคะเลือกค่นที่รักเลือกพรรคที่ชอบใช่ไหมคะท่านผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อ่าใช โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่รับชม กิจกรรมงานดีๆของเราก็คือวันสงกรานต์ของเทศบาลตำบลกาบเชิงนั่นเองครับครูอุมีอะไร จะพูดอีกไหมฮะ
ค่ะเดี๋ยว ในลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทางท่านผู้ใหญ่นะคะ เชิญชวนนะคะ ชุมชนหรือว่าชาวบ้านแถวนี้นะคะ ในวันนี้ออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ทางเทศบาลตำบลกาบเชิง จัดกิจกรรมดีๆ วันสงกรานต์สาดสุขทั้งตำบลนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ชาวตำบลกาบเชิงมาร่วมกิจกรรมนะคะ มีปาร์ตี้โฟมมีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ ที่จะนำมาซึ่งความรักความสามัคคีแสดงออกถึงพลังของชาวตำบลกาบเชิง มามีความสุขสาดสุขด้วยกันทั้งตำบลวันนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากเลยนะครับต่อไปนี้
ขอบคุณค่ะ
สนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเออถึงว่าหนักสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเคลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ครับก็ ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวเทศบาลตำบลกาบเชิงกับผมนายสาคร ทองสุขนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิงในวันปีใหม่ไทยขอให้ท่านผู้สูงวัยนะครับผู้สูงอายุแล้วก็พี่น้อง ทุกกลุ่มวัยของตำบลกาบเชิงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งสุขที่มีอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ